วันนี้มีภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะ มาจากองค์การอัปสราแห่งประเทศกัมพูชาค่ะ เขาบอกว่าขณะนี้หน่วยงานระดับชาติ นั่นก็คือองค์การอัปสรากำลังมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการบูรณะห้องสมุดทางด้านใต้บนชั้นสองของนครวัด บอกว่าขณะนี้ทีมบูรณะกำลังขนย้ายหินทรายใหม่กว่า หกสิบ ก้อน แต่ว่าดูแลเพื่อนๆดูนะคะ ว่าจะเป็นหินทรายหรือว่าเป็นเสาคอนกรีตก็ไม่รู้ บอกว่าน้ำหนักแต่ละก้อนเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กิโลกรัมถึง สอง ตัน แล้วก็มีความยาวมากกว่า สาม เมตร ซึ่งละไม้ดูคล้ายๆกับเสาคอนกรีตค่ะ บอกว่าในการอำนวยความสะดวกในกระบวนการนี้ในการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอังกอร์วัดที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์แหล่งมรดกโลก ก็เลยมีการใช้เครนขนาดเล็กในการยกและจะมีการใช้รถเข็นสำหรับลากหินผ่านระเบียงแรกและระเบียงที่สองทางด้านตะวันออกของวิหารนครวัด นอกจากนั้นจะมีการยกแล้วก็เคลื่อนย้ายหินออกไปเป็นระยะทางมากกว่า หนึ่งร้อย เมตรเลยทีเดียวเพื่อไปยังสถานที่ที่จะมีการบูรณะที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของปราสาทบายน โดยในการบูรณะครั้งนี้ได้มีสถาปนิกและผู้จัดการสถานที่ในนครวัดอธิบายเกี่ยวกับการบูรณะว่าเป็นการเติมพื้นที่ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นหินเก่าที่สูญหายหรือบางส่วนก็เสียหายไปตามคำแนะนำของ ไอ ซี ซี อังกอร์บอกว่าหินแบบใหม่จะถูกนำมาใช้แทนวัสดุในส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างต่างๆรวมถึงเสาของห้องสมุดพื้นหินทางเดินรวมถึงราวบันไดที่เป็นรูปพญานาคอีกด้วยนอกจากนี้ค่ะ เขาบอกว่าเพื่อขนย้ายหินหนักๆเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทีมงานของเขมรได้ใช้เวลาเตรียมนั่งร้านที่มีความยาวเกินกว่า หกสิบ เมตร ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นแรก เป็นชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง ซึ่งใช้เวลาสร้างนานกว่า สอง เดือน รวมถึงมีการติดตั้งด้วยเครนเคลื่อนที่ รวมถึงจะต้องมีการขนย้ายหินทั้งหมด ห้าสิบหก ก้อนด้วยรถบรรทุก เพื่อไปยังทางเข้าทางด้านตะวันออกของชั้นแรก ซึ่งทีมงานนั้นสามารถยกหินได้ครั้งละหนึ่งก้อนตามแผนทางเทคนิค โดยการปฏิบัติการในการย้ายหินเพื่อบูรณะห้องสมุดทางด้านใต้ เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยคาดว่าจะเสร็จสิ้นในช่วงปลายเดือนนี้ซึ่งแปลกมากๆเลยนะคะในโพสต์นี้ค่ะ ได้มีชาวต่างชาติคนหนึ่งใช้ชื่อว่า ลุยส์ คอร์เนโด อินาซิโอ บอกว่าทุกๆคนโปรดช่วยในสถานที่นี้มีสัตว์ที่ถูกทรมานอย่างน่าสงสาร ทั้งๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว มีคนสเปรย์ใส่ตาของเธอ เจ้าลิงน้อยฉันถ่ายคลิปวิดีโอนี้ได้เป็นลิงตัวหนึ่งเหมือนกับว่าถูกทรมานอยู่ในสวนสาธารณะในประเทศกัมพูชา มีช่างคนหนึ่งได้ฉีดสเปรย์ใส่ดวงตาของมันบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเราขออุทธรณ์สำหรับการกระทำแบบนี้ อยากให้ผู้ที่มีอำนาจในประเทศกัมพูชาออกมาป้องกันการทรมานรูปแบบนี้ให้สิ้นสุดลงสักที ใครก็ตามที่เดินอยู่ในสวนสาธารณะ หากเห็นการกระทำแบบนี้จะต้องมีการลงโทษและป้องกันไม่ให้เข้าไปที่นั่น สัตว์ไม่ควรจะถูกทำร้าย คนบางคนทำไมถึงทำร้ายสัตว์พวกนี้ เราขอแทรกแซงการทำงานของคุณ ควรจะออกมาดำเนินการบางอย่างในสวนสาธารณะ มีคนที่ไม่เคารพสัตว์ คนเหล่านี้ควรจะได้รับการลงโทษ ทุกๆวันมีลิงมากมายที่ได้ออกมาเปิดเผยตัวอยู่ในนครวัด มีทั้งลิงตัวเล็กและก็ลิงตัวใหญ่ ฉันเห็นพวกมันถูกทรมานถูกทำร้ายในหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นฉันเชื่อมั่นว่าในกัมพูชาคุณจะมีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหานี้อย่างรวดเร็วโดยวันนี้จะมีคลิปหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาบอกว่านครวัดเนี่ยเก่าแก่มาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถึงแม้ว่าจะมีการบูรณะใหม่ด้วยการใช้หินคอนกรีต แต่ก็ยังมีหลักฐานว่านครวัดนั้นเก่าแก่มาก แล้วก็สร้างมาตั้งแต่สมัยยุคครีเทเชียส บนกำแพงจะมีภาพสลักไทแรโนซอรัสกับสเตโกซอรัสด้วยนะเป็นหลักฐานการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์เขมรที่เคยอยู่ร่วมกับเหล่าไดโนเสาร์ เพราะฉะนั้นเขมรจะมีอารยธรรมเก่าแก่มากที่สุดในจักรวาล เพราะฉะนั้นก็เลยหาว่าชนเผ่าสยามเนี่ยมาจากจีนมายึดดินแดนของเขมรไป ทุกอย่างของเสียมก๊อปปี้มาจากเขมรทั้งนั้นเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ขำแล้วก็ตลกมากๆโดยมีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่าเหมือนชนเผ่าเขมรเนี่ยเขาทำให้มรดกโลกเสียหายหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเสียมเรียบไม่โดนฝรั่งเศสยึดเอาไปจากสยามแล้วก็นครวัดน่าจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้หลายเท่าอย่างแน่นอน แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยเพิ่งแกะสลัก แต่ว่าบอกโบราณใครๆก็รู้ เพราะว่าเนื้อหินทรายกับเนื้อคอนกรีตเนี่ยไม่เหมือนกันจ้ะบางคนก็บอกว่าด้านในเนี่ยในอังกอร์วัดมีรูปสลักคนปั่นจักรยานด้วยนะ เขมรเขาบอกว่าจักรยานเนี่ยมีใช้ก่อนที่จะมีคนคิดค้นจักรยานคนแรกในโลกซะอีก ทุกๆอย่างเนี่ยมาจากเขมรทั้งหมดเลย มีการซ่อมแซมปรับปรุงจะต่อเติมกี่รอบ ลวดลายก็เหมือนกับว่าคัดลอกมาจากประเทศอื่นทั้งนั้นเลย บางคนบอกว่าอยากได้อะไรตอนนี้ในกัมพูชาเขาก็แกะสลักเอาแล้วก็เอาไปไว้ในกำแพงนี่แหละจ้ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เห็นขนกันอยู่บูรณะกันอยู่ก็มีแต่เสาคอนกรีตแล้วก็หล่อรูปทั้งนั้นแหละ บางคนบอกว่าตอนนี้ต้องไปดูหลักฐานต่างๆตามพิพิธภัณฑ์ เพราะว่าเขมรเนี่ยเขาไม่มีพิพิธภัณฑ์นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์จะไม่มีแหล่งอ้างอิงอย่างแน่นอน บางคนก็บอกว่าตอนนี้เขมรเขาพยายามทำอยู่อย่างเดียว ก็คือทำให้กำแพงเนี่ยดูเก่าเอาไว้ คนจะได้เชื่อว่าเป็นหลักฐานทางโบราณคดี บางคนก็บอกว่าเอาจริงๆนะถ้าเกิดเผ่าพันธุ์เขมรเขามีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เขาไม่สงสัยตัวเองกันเลยหรือไงว่าทำไมปัจจุบันประเทศตัวเองถึงไม่พัฒนาอะไรเลยอยู่มาแค่นี้แล้วก็เหยียบย่ำอยู่ที่เดิมเป็นสไตล์การพัฒนาไดโนเสาร์โดยแท้บางคนก็บอกค่ะว่าสงสัยคนเขมรเขาจะภาคภูมิใจมากๆว่าจะกี่พันปีเขมรก็สามารถเคลมได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกลองตัดภาพมาดูสิจ๊ะประเทศอื่นเขาพัฒนาไปถึงไหนต่อไหนแล้วแต่เขมรยังเป็นเท่าเดิมอยู่เลยตอนนี้ลองไปดูในกำแพงเขมรอาจจะมีรูปหมูเด้งแกะสลักอยู่ก็ได้นะบางคนก็บอกว่าเคยมีคนเขมรบางคนบอกว่าพระพุทธเจ้ากับไดโนเสาร์มาถามว่าใครเกิดก่อนกันพอรู้ว่าไดโนเสาร์เกิดก่อนก็เลยรีบไปสลักรูปไดโนเสาร์เอาไว้ที่กำแพงวัดถ้าเกิดมีคนไปตอบว่าพระพุทธเจ้าเกิดก่อนแล้วก็สงสัยเขมรจะรีบไปสลักรูปอยู่ที่กำแพงอย่างแน่นอนบางคนก็บอกว่าสงสัยเขาคงจะมีเมนูอะไรเด็ดๆสลักเอาไว้ที่กำแพงอย่างแน่แท้ตอนนี้ที่ข้องใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือยูเนสโกนี่แหละเขาจะทำอะไรบ้างหรือเปล่าในเมื่อนครวัดถูกดัดแปลงแก้ไขมามากมายขนาดนี้เหมือนกับว่ามรดกโลกจริงๆได้รับความเสียหายไปเป็นจำนวนมากบางคนก็บอกว่าทุกๆอย่างในโลกนี้ที่มีตอนนี้เคมโบเดียเขาทำกันหมดแล้วค่ะบางที่ลองไปดูปูนยังไม่แห้งเขาก็อ้างว่าเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์แต่ว่าถ้าเกิดใครไปเผลอแล้วก็ห้ามจับเชียวนะเดี๋ยวปูนจะหลุดติดมือเอามาได้บางคนก็บอกว่าตอนนี้เขาป้องกันไม่ให้ปูนติดมือก็คือหล่อตั้งแต่ด้านนอกแล้วก็ขนเข้าไปแบบที่องค์การอัปสราเขากำลังบูรณะอยู่ในปัจจุบันนี้แหละค่ะบางคนบอกว่าขนาดคนเก่าคนแก่ในเขมรเนี่ยเขาเห็นการบูรณะปฏิสังขรณ์ของนครวัดปัจจุบันนี้เขายังงงกันเองเลยว่าใช้หลักอะไรกันแน่ทั้งๆที่บอกว่าการบูรณะปัจจุบันนี้ใช้สถาปนิกเลยนะแล้วก็เป็นช่างที่ศึกษาสถาปัตยกรรมเก่าแก่มาเนิ่นนานไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำให้บูรณะดีกว่าเดิมหรือว่าจ้องจะทำลายกันแน่และเพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเสาก็เรียกว่าเป็นเสาคอนกรีตยกมาทั้งดุ้นเลยสงสัยจะมีการหล่อตั้งแต่ด้านนอกแล้วก็ยังมีการแกะสลักที่กำแพงอีกถึงแม้ว่าจะดูเก่าแก่แต่ว่าหลักฐานนั้นอ้างอิงกันน่าเชื่อถือหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ